อ่านบอก
เออ
ความในใจที่มีต่อลูกๆทั้งสองมีเวลาว่างมากก็เล่นโซเชียลขึ้นหน้าเฟซผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นใครเพราะลูกชายรู้ดีเขาเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านวงเล็บไอดอล
อันนี้คืออะไรเอ่ย ฮ่า
เวนเนา
คือน่ารักแท้ สวัสดีค่ะแพรวพราวแสงทองค่ะณบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะเราจะมาแกะกล่องของขวัญกันนะคะ มีใครบ้างนะคะแต่ส่วนหนึ่งก็คือแกะไปแล้วก็คือที่อย่างที่พี่น้องเห็นนะคะ ที่เราหาคัตเตอร์มาให้หน่อย มันจะแกะง่ายกว่าบอก
ยากตรงไหน
คนนี้จากคุณฟ้าสุนะคะคุณฟ้าสุเออ เป็นยังว่าฝ้าวแกเด้อหนูยันของอนุเนาพนา
เนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คืออะไรเอ่ย ฮ่า
เวนเนา
คือน่ารักแท้ มาข้อใช่ละ
เนาไปเนี่ย
ป้าป้าบิ๊กมามีแพรอยากให้ป้าป้ามากินยั่วให้คนดูหน่อยฮ่าฮ่าประสัน
มาคอ
มาข้อพี่น้องมาข้อ
เอฟ ซีฟ้าสุ
เน่าบ่ บ่เน่าเกือบเน่าบ่เน่าพี่น้องบ่ข้อบ่ข้อ เพื่อนสิให้กินยั่วๆให้คนเบิง
บักคอ
บักข้อพี่น้องเอ้ยแบบน่ารักเด้อขอบคุณนะคะน้องฟ้าสุนะคะขอบคุณนะคะ
แบบลื่นลื่นลื่นลงคอลื่นลื่นลงคอเลย
อ่ะแกะช่วยหน่อย แกะคนละกล่องไปเลย นี่
นี่เนี่ยพี่น้อง ชุดคนท้อง แล้วก็ผ้าคนท้อง
อันนี้คืออะไรอะผ้าแบบไหน
เออ
อุ้ยผ้ามันตำออกได้นี่ เป็นอย่าง
อันนี้เสียบมือฉัน
อุ้ยผ้าพันตำสวยได้นี่คือยังแบบผ้า
ตำเองกับมือ
อืมผ้าท่อผ้านะแม่
ผ้าไหมได้นี่เธอมันเหลื่อม
อืมคือผ้าไหมเลยอะ
ผ้าไหม
ในชื่ออะไรอะมาอ่านชื่อให้หน่อยดิ อ๋อ โมแมน ฮอเอาของไผ่นี่ฮึ จ้าของผู้ใดฮึจ้านี่ล่ะ มีชุดด้วยนะคะชุดลายสีม่วง สีโม่สีม่วงอ่ะกรีดให้หน่อย
อันนี้ผ้าเพื่อนตำเองแน่เลย
กรีดให้หน่อยเออ สวยสวยสวยอันนี้ผ้าจำผ้าแบบคือผ้าเป็นผ้าไหมเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะน่ารักจังแอปเบลจัง
ความที่แบบ สวยงามมาก
อะไรอ่ะกระเป๋า
ไหนเอาขึ้นไปหักแข
แกะดู
ฮะ กระเป๋าน้องนาริตะ
ใครไม่มี อ๋อเอาทำไมทุกอย่างเป็นกล่องทาวหมดเลยอ่ะงง
ก็คนแถวนี้แหละ
ลูกน้องทีมงานนะนี่บอก
ลูกน้องฉันนี่แหละคือกระเป๋า
แล้วเนี่ยจะใครเนี่ย
กระเป๋าน้องนาริตะนะเนี่ย
คิตตี้ใช่เหลือเกิน ยังไงไอ้หนุ่มคิตตี้
กระเป๋าน้องนาริตะด้วย
อะไรเนี่ยชุดชาวดอยเหรอ
ชุดชาวดอย
คุณแม่ใส่ได้นะเนี่ยชุดชาวดอยเธอดู
เออใส่ได้
ใหญ่แห้งมันเป็นยายอยู่อีกใส่ได้ชุดนี้ฉันมา
ใส่ได้ใส่ได้ เออเออแม่ม่านใส่
<laughs> ใหญ่เวอร์
แม่ม่านใส่ได้นี่นูจีก็ใส่ได้
นุชจีใส่สองคนคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ Happy Birthday พี่แพรวพราวขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอันนี้ของ
เก๋จามารี
เอ่อน้องเก๋กับพี่ตั้มนะคะ หมอน
ชุดที่นอนโตโต้ รายการตีไทยคู่
อุ้ยหมอนผ้าห่มตัวนั้นน่ะ
<laughs>
เอาไปพกในรถ อ่ะ
ชุดผ้าห่มที่นอนโตโต้
ขีดให้หน่อยอันนี้นะ ชุดหมอนผ้าห่มนะคะเอาไปแบบใช้ในรถได้แบบสะดวกสบายนะคะ เน้นแบบใช้งานนะคะ
อุ๊ยอันนี้สวยอยู่นะ
นี่กระเป๋า
น่ารักอยู่
นี่คือตาแขก
เดี๋ยวลองเปิดดูสิ
เลิศอยู่เลิศอยู่สีแซมพ
ประมาณแบบนี้แบบไพ่แบบไปยั่วๆผู้ชาย
ู จ้าพ่อ
ใส่เบิ่งดู
เดี๋ยวจะพาไปอยู่กับผู้ชายจ้า ได้อยู่นะ
ต้องแพงกระเป๋าต้องแพง อืม
อุ้ยเข้ากับชุดเลยอะ
เดินตลาดเขาก็จะกรีดกระเป๋ากระเป๋า
แต่ว่าฉันอัน ฉันใส่อันสีนี่บ่เปื่อนข้าวเดียว
สวยอยู่สวยอยู่สีชมพูแอปเบล
สวยสวยสีชมพูสวยงาม
มงมิง
อันนี้ของแม่น้องแสงดาวแสงทองอันนี้ของโดเรมี่เวดดิ้งสตูดิโอนะคะ อันนี้ของคุณขวัญใจเสมแก้วนะคะขอบคุณนะคะ
ฮะ
หมอน
หมอนครู
หมอนคู่
หมอนครูตะกี้ขึ้นพ่ออันในรถสมัยตะกี้เนาะอันแต่มาใส่ข้างหลังกันแหมยกเป็นครูนะ
อ๋อแม่
รถเก๋งสมัยตะกี้นะ
แม่น้องแสงดาวขอบคุณนะคะขอบคุณแม่น้องแสงดาวนะคะ
ขอบคุณนะครับสวยมาก สวยเวอร์
อันนี้กล่องพัสดุ
วันนี้อะไรเนาะ
อ่านชื่อด้วย
คุณสิริรัตน์ธารรัตน์เพลงเจ้าของเพลงทารัตน์แน่เลย
อันนี้ก็เสื้อแบบใส่ได้นะคะคุณแม่ใส่ได้
มาสระบุรีเพราะนี่นะ
จากสระบุรีใช่ไหมนะ
บริษัทอนิโมโตะมาสั่น บริษัทอนิโมโตะอีดิเทอร์
อีดีบอก
แมนบริษัทอนิโมโตะ
มันเป็นส่งของสู้รถมาติ โอ้สีแดง
พังพายอีกแล้ว
สุดฉันนี่แบบ
ชุดนี้มันเคยเธอเคยมีชุดนี้เลย
เยอะมาก
ไม่ลายนี่มันเคยไปทอดฉันเคยเห็นไหม
อ่ะ
เคยเห็นเนาะ
เออ
เนี่ยมีหลายสีมากเลย ลายนี้ก็มี
ขอบคุณนะคะ
ชุดนี้เหมือนเคยใส่ไหมลายนี้
ขอบคุณพี่อะไรนะเมื่อกี้อะ
พี่ธารรัตน์เบาๆนางสาวศิริรัตน์ธารรัตน์
พี่สิริรัตน์ขอบคุณนะคะจาก
ธารรัตน์
อู้ชุดฉันไม่ได้ซื้อโลด
ไม่ได้ซื้ออีเดีย
แบบดีโลด
เอา ข้อเรากับเกียวใส่อีกคือเอาละ
อะไรนั่งน่ะจาก คุณครูแม่กุ้งนะคะขอบคุณนะคะ
คุณแม่คุณคุณเนาะ
เอาแม่ก็ส่งมาให้เธออยู่วันเกิด
ส่งแบรนด์อ่ะใช่ไหม
ใช่
โอ้สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ อะไรอ่ะ
นี่จะชุดสวยๆเด้อ
ชุดนี้เหมือนแบบ
ฉันเริ่มจะติดชุดแบบนี้แล้วดิ
feel แบบดูน่ารักบอ
ใส่สบายไม่ต้องท้องก็ใส่ได้นะคะชุดแบบนี้
ชุดนี้แบบ feel น่ารักบอ
ใส่สบาย น่ารักเด้อ
ครูแม่กุ้งนินพันธ์ผม
อ่า เดี๋ยวซักก่อนเนาะ
ความในใจที่มีต่อถึงลูกๆเอาคนเขียนพิมพ์มากเลยเนี่ย
อ่าอ่านดิ พี่บ้านอ่านหน่อยเร็ว
อ่านบ่
เออ
ความในใจที่มีต่อลูกๆทั้งสองรู้จักลูกแพรวและลูกบิ๊กเพราะโควิดเนื่องจากปิดเทอมนานหลายเดือนมีเวลาว่างมากก็เล่นโซเชียลขึ้นหน้าเฟซแพรวแพรวพราวเปิดตัวแฟนเป็นแฟนกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ถามลูกชายว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นใครเพราะลูกชายรู้ดีเขาเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านวงเล็บไอดอลพอรู้แม่ก็เลยติดตามมาร์คโลดตัวบาทนี้ได้ add ไปหาลูกแพรวแต่เงียบหันมาเข้าร่วมกลุ่ม เอฟ ซี พยบฟินแลนด์แพรวแสงทองติดตามจะได้เป็นแฟนตัวยงหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ทูตวารุณ add ขอมาเป็นเพื่อนโอ้โหมันดีใจเหมือนถูกลอตเตอรี่รีบรับ add ทันทีลูกเอ๋ยนี่ฉันได้เป็นเพื่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดาราเนี่ยไอดอลคนดังแล้วหรือนี่มันดีใจหลายความสุขของคนแก่เนาะได้ติดตามดูทุกคลิปของลูกทั้งสองณตอนนี้แม่บอกได้เลยว่าแม่ไม่ใช่แค่ชอบแต่รักลูกทั้งสองคนเหมือนเป็นลูกหลานแท้ๆลูกแพรวหน้าคล้ายหลานสาวยิ่งรักเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นติดตามประวัติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ย้อนหลังชอบมากตาลิโตนเนาะลูกชื่นชมผู้ใหญ่บ้านที่ผ่านอุปสรรคความยากลำบากมาได้อย่างแข็งแกร่งลูกทั้งสองคนเก่งความสามารถมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันจึงได้เป็นเนื้อคู่กันเคมีลงตัวกันเหมาะสมคู่สร้างคู่สมฮักแพงกันอย่าทิ้งกันอย่าปากันดูแลกันไปตลอดเด้อแม่ เอฟ ซี จะคอยติดตามเชียร์ให้ลูกทั้งสองคนด้วยรักและห่วงใย
ขอบคุณนะคะ
ปอลอปอลอฮอดเมื่อไหร่ใจผูกแขนหลานเด้อ
<laughs> คุณครูแม่แม่ครูกุ้งนิลพันธ์นะคะ ขอบคุณนะคะ
มีโคโลฟิล
โอ้มีคลอโรฟิลด้วย
โคโลฟิลกินแก้อะไรนี่
ขับสารพิษ
ขับสารพิษครับ
โอ้คลอโรฟิล
คลอโรฟิลขับขับสารพิษ อันนี้ใช่อันนี้ทานดีนะ
เธอเธอกิน
ฉันเคยทานอยู่
ครูแม่กู้ฝากถึงผู้บ้านฟินแลนด์ก็มากหลายคุณแม่ชอบอันนี้ชอบนักแร่
ชอบมากนะคะขอบคุณ
พูดเสื้อเองชอบพอดแพง
ขอบคุณ แบรนด์ด้วยนะคะ
จดหมายมันย้ายละ Happy Birthday ลูกแพรวขออ๋ออ๋อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่กุ้งนะคะคุณแม่กุ้งนิลพันธ์พรหมโสภานะคะ
พร
เธอดูชุดสวยมากเลย
ขอบพระคุณมากมายนะคะคุณแม่คะอ่านแล้วก็ปลื้มใจดีใจ
นี่ อ้วนใส่ชุดนี้ไปไปทำบุญพรุ่งนี้นี่สวยอยู่นะนี่
เออเออ อ่านแล้วก็รู้สึกแบบอ่านแล้วก็แบบยิ้มพี่น้องแบบว่ามีความสุขจริงๆนะแบบรู้สึกแบบความในใจของ อ่า เอฟ ซี คนหนึ่งซึ่งเพิ่นก็ยิ่งกว่า
อันนี้บางมาก
เอฟ ซี แบบว่า
มันชุดนอนเนาะ
เพิ่นก็หาเขาคือลูกคือหลานนะสินะพี่น้อง
กล่องสุดท้ายเหรออุ้ยอีกอีกกล่อง
นี่ไง
กระเป๋าสานไม้อันใหญ่เลย
อันนี้กระเป๋าของน้องตองนะคะแบบมันมาเอาใส่ผ้าอ้อมมันหลานมาสั้นพี่น้อง น้องตองนะคะ
น้องตองแอดมิน
นั่งเอาใส่ผ้าอ้อมหลาน
เอมมี่ทำไมเธอไม่ลองใส่ชุดอย่างนี้ดู เขาจะได้หาว่าเธอท้องไง
โอ้ยจะมาใส่กับกับพี่บอก
สวย อยู่เกิดไหมนะ ของขวัญจากเอมมี่นะคะรองเท้าคู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะบางม้าบางหิวพี่น้องเห็นเขาใส่ตีน
ผมใส่พี่น้องใส่ขึ้นมาแล้วแตกสาวมาก
มันมันมากลุ่มค่ะ
รองเท้าแตกสาวมากแต่ว่าก็ใส่เพราะว่าน้องซื้อให้ก็ต้องใส่เนาะเออใส่แล้วแบบแตกสาวมากเดินแบบ
ชอบสีแดง <laughs> ไม่มักสีแดงนะคะ มาบักหิวมากลุ่มค่ะพี่น้อง มึนคือผีปอบนะคะขอบคุณน้องเอมมี่ด้วยนะคะ
ใส่อยู่นี่แต่ว่ากับแล้วเธอกับลูกเอตีนเนี่ย
ตีนใหญ่เนาะ
ตีนใหญ่ไซส์สี่สี่เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบบอก
สี่สิบเก้าโอ๊ย
สี่สิบเก้าเมื่อ
สามสิบเก้า
ตีนคุ้ยบอกคะสี่สิบเก้า สามสองสี่สอง
ประมาณนั้นสามสิบเก้าสี่สิบ
อ๋อมันก็ไซส์ผู้หญิงไซส์ผู้หญิงเนาะ
ไซส์ปกตินั่นแหละ
อันนี้ของ
พี่เอ่อพี่เอิร์ธเอ้ยไม่ใช่พี่ฟิล์ม
พี่เอิร์ธมาจะใส่สู
ได้เหมือนเขาเลยเขาได้อย่างนี้เหมือนกัน
เออน่ารัก อันนี้มันเป็นหมอนผ้าห่มไหมหรือมันเป็นอะไร
เป็นหมอนที่มันมันอยู่ในห้องอ่ะที่ที่อุ้มที่ว่าเมื่อกี้น่ะ
อ๋อเป็นหมอนแบบ
เออ
เออขอบคุณน้องเฟรมนะคะ
ซิมแบ่งให้มันเหมือนกัน
แล้วก็มีแบบบางคนก็แบบแม่ไม่รู้จะเลือกอะไรให้ลูกว่าซานอันคุณแม่เนาะคุณแม่อยู่อัน กรุงเทพเนาะเพิ่นเพิ่นบ่บ่ออกสื่อ
มันจะอันนี้อันนี้คือน้ำลายนกแล้วนี่น้ำลายนกแบบว่า ฮะ อืมน้ำลายนก
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะเพิ่นก็โอนเงินมาให้ให้ลูกไปซื้อเองว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าย่านบ่ถูกใจลูกโอนเงินมาให้ไปซื้อเองพะนะอันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กินดูค่ะแท้
อร่อยอย่าลืมดื่มแบรนด์สิครับเพื่อคนที่คุณรัก แบรนด์ก็เคยจ้างฉันอยู่นะ
ค่ะ
นี่แบรนด์สีเขียวก็เคยจ้างฉันอยู่
อันนี้ก็คือแบรนด์ต่างๆกระจากจากอ่าไอไส้นะคะไอเดนไอซี วิเชียนชัยเลิศบอก
เธอเอามาซิแนนสีเขียวๆหน่อยฉันปวดหัวมันหามันน่าสีเขียว
ไอ มันก็จะกินไรกับซาแท้
หนูมันแบรนด์เดียวกันมันยี่ห้อแบรนด์อะไร
อ่ะแกเอา มัน
เจ้าของเดียวกันบอ
มันก็น่าจะเจ้าของเดียวกันนะ
เจ้าของเดียวกัน แต่คนละรสชาติ
แต่ว่าแบรนด์เนี่ยอร่อยกินแล้วมีประโยชน์อีหลีซื้อโรดพี่น้องซื้อโรดน้ำเสียบอกเซเว่นมีขายทุกที่ตามร้านค้าทั่วไปก็มี อืม
แต่ว่าแบรนด์แบบนี้เขามีรสใหม่ด้วยรสช็อกโกแลต
ใช่
ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณนะคะ ทุกกล่องของขวัญแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีพี่เจียพี่เอแล้วก็อ่าเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นเค้กวันเกิดนะคะ บางคนนี่แบบแบบว่าบ่ได้ บ่ได้มาแต่ว่ากับอุตส่าห์แบบสั่งโทรสั่ง อ่าเค้กจากร้านที่เรื่องนกท่าจังสินะ มาส่งให้จังสินะพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทุกความรักนะคะ เออก็บ่มีอย่างหลายพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาเปิดกล่องของขวัญให้พี่น้องเบิ่งอืมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะก่อนหน้านี้ก็เปิดไปแล้วนะคะ โอเคพี่น้องขาไปใช้บันนี้
แช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นก่อน
อ๋อโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีค่ะ
ไก่